คนเนาะสองเสือฟ้าไปสองโลกก็ตามเนาะ
ครับ
ขออันเธอได้รับบุญกุศลน้ำเดียวเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสุขกาพลาใจเด้อ
ในทีวีคนละจะยาย
จะไปหาเงินเธอจะได้มือกำไปหาข้ามเธอจะได้มือกอบหอบกินหอบทาน นอนรับเธอจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีสุดโทษหายไม่เฮามาผ่านม่านหายไม่เฮามาเบดเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกหมูทุกวันเจ้าคิดต่อน้ำก็น้ำไหลนองคิดต่อทองก็ทองไหลโยคิดต่อเงินคำแก้วเฮอลังไหลเข้ามาโยเข้ามาสู่กระเป๋าคือน้ำเข้าในดา <coughs> เด้อมือมังซ้ายเฮาเจ้ากำมามือมังขวาเฮาเจ้ากำไว้เงินทองของใสเงินทองเฮาไหลล่างเด้อเงินเธอไหลมาทองเฮาไหลล่างเด้อ
อ้าวโหไหลมาเด้อ
คุณพระศรีรัตนไตรจงปกปักรักษาคุ้มครองเฮาอายุยืน101 พันภาษาทุกคน
หัวไหลมาลักมา เฮอคำเฮอคุ ณเฮออยู่ดีมีแห
อยู่ภายในประเทศต่างประเทศก็ตามเด้อ
้ง
นอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้าน
อันนี้ก็ เออ เอาโอยพรเฮาเนตปริ
เงิน ขอมันได้อันหมุนเงินหมุนทองอยู่เด้
ครับผม สา
สาธุ
อจะได้เงินเด้อเงินไหลน่อง เจอได้จะได้ทองก็ทองไหลมาคือน้ำของไหลยืงกินยาโฮปกจกยาแหงเด้ออ้าว
เออ
สาธุนะครับ
ยายอุ่นตอนนี้น้ำตาหยด
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณยายอุ่นนะครับ
ไม่ยายเพราะว่ายายไม่ได้นอน2-3
แล้วก็คุณ
วันใช่ไหมนอนเย็นมาลง
ยายทั้งหลายนะครับที่เป็นครอบครัว
ใหญ่กว่าหมู่
คุณยายอุ่น
เย็นนะคะ
อันตระกูลอยู่นี่นะอันตระกูลอย่างอัน ต้นกำเนิดบ้านกกอกครับ
ต้นกำเนิดบ้านกกอก
บ้านกกอกนี่ นามสกุลอย่างอัน
นามสกุลใหญ่ก็หมดก็แม่นามสกุลปู่ฝ้ายนี่แหล้ว
เออ อ๋อ
โอ้
ตระกูลของ
ว่า
ที่ใหญ่ที่สุด
พวกยายเนี่ยตระกูลใหญ่ที่สุดกาด
ของคอยนี่นะ
ครับ
ปูป้าย
นามสกุลปู่ฝ้ายนี่แล้วใหญ่
นามสกุลปู่
น้ำเดียวกับ
ก็หมด
ฝ้าย
ลุงว่างนี่แหละ
นี่
นามสกุลอันเดียวกันนี่แหละอันนี้
นามสกุลกับลุงหว่างนะฮะ
นาม ตระกูลใหญ่ที่สุด
อืม
ที่มาตั้งบ้านแต่บุกดำ
เนี่ย
เออของอีโพนี่ละครับมัน
บันแต่ บ่แล้วอันอีเบะเท่าว่าอีตาพ่มดวงฉีได้อันมา อันดูอันที่แรกนะฮะ
อืม
จักเราไปที่เรื่องอันพ่มดวงฉีนะคะ
พงดวงศรีบ่ครับ
จักแล้วคำเขาอีโพมาไป
เออ
<laughs>
เป็นนายห้อยชิวโง่ชิวควาย
มีพง
แล้วก็โตมา
ฟินนั่นแหละ เห็นแล้วมันงามแล้วเขาแล้ว
ปู
ดวงศรีแล้วก็
มาเอา
พ่มดวงฉีมากะ
สามคนอ้นมึง อีตาพอท่านนั้นเพิ่นเอาบางคนบุ่นเขามาตั้งบ้านน่ะ
อืม
เออ
เขาอีโพเพิ่นเอานั่นนี่เอา
อืม
เขาอีโพเพนปูนะนะหรือว่าปูนั่นแล้วมา
นกเกาะฮะนะ
อืม
นั่น
เออฮะพอเขาพูดแล้วพอเขาหยาแล้ว
สามสาวที่จะเกิดนะคะ
เขาอีโพมาเกิดก่อนนี่
ตระกูลใหญ่ที่สุดพัดอันตาอันตระกูลตาเชียงโสนใหญ่ก็สุดนะ
ตาเชียงสอนบ่ครับ
จ้าแล้วก็เล่าก็เป็นผู้ใหญ่เชียงโสนสมัยนั้นก็ดี
อ๋อ อืม ครับ
เก่งสอนกันมึงได้ลูกสามคนเดี๋ยววันนี้
อืม
ไปอยู่บ้านอันผลืออันชมปอยนั่นบ้านผลือ
ที่เลย
อืม
ผู้หนุ่งอันโตนตือน่ะนะเขามียานั่น
โอ้ อันนั้นพันเขายาอันว่าพื้นปูน่ะนะซื้อ
เออ
อืม
แล้วน่ะผู้ใหญ่เชียงโสน
เออปู่ผู้ใหญ่เก่งสอน
ครับ อ่า
แล้วก็บ้านกกอกกับเมื่อกี้กับบ้านเล็กบ้านน้อยเนาะบ้าน
เก้าหลังคา
ฮอดเก้าบ่เฮ้ยคนเขาลุงเชง
เก้าเฮ้ย
ลุงเชงแล้วก็ลุงทิดทองแล้วก็เขาปะโดแล้วก็เขาในสา เขาอันได้บูไม่เหม็นสี เขาปู
แล้วอยู่น้ำจูเขาประตูแหละ
อืม
ก็ละได้อันนั้นก็ลูกหลานเด่นโลดออกมาก็ลูกของเงาอันของอันลุงเชียงโฉนน่ะหลายกว่าคนหมด ได้ลูกหลายลูก7 คน
ครับ
เออสมัยนั้น
สมัยนั้น
อันแต่เก้านะนามสกุลอันนั้นเลยนะท้อปูฝ้ายนั่นบ่ใหญ่
เออชอบปูไฟแล้วใหญ่กว่าหมู่
โอ้ไม่มีนามสกุลอื่นอีกบ่
มีของตาเซ้งนะก็พอสีธาตุเนาะ
พ่อสีธาตุ
เออแล้วก็อันของเขาลุงบุตรนะพะหลูเฮ้ยเขาก็ไม่จื้อเฉยเนาะ เออของเขาอัน
ไม่ใช่
อันนี้ของเขาอันนายสานี่ก็
ตาบุตร
ชัยเทพ
เดเขาก็ลืมสิ
เออของเขาลุงบุตรนะพะหลู
คำบักเข้าก็เป็นพี่น้องกัน
นามสกุลคุ้มตา
เบะอุ่นเบะเวนะคะแล้วเบะเบะเบะสวานเนาะ
เชื้อคมตานี่ก็ตระกูลเก่าแก่บ่ครับ
ตระกูลเก่าแก่นะก็อัน
เขาลุงดุลก็คมตา
ยายจัง
ฮะ
ชื่อเขาลุงดุลนี่ก็คมตา
เอออันนี้เอามาเขาเบาโทบางโกโก้เฮา
เออว่ามันก็ก่อนนี่มันตา
แต่ว่าตระกูลใหญ่ที่สุดปูฝ้าย
ตระกูลใหญ่สุดคือปู่ฝ้ายเนาะ
คือปูฝ้าย
ครับ
ชื่อยายเวค่ะสีม่วง
นี่นะครับขอบคุณยายอุ่นนะครับ
ม่วงนั้นชื่อยายเว
จ้าเน้นหมดละเขาตาซ่านตาสีนั้นลูกหลานเห็นโลกออกมาแล้วเลยเฮ้ยของเธอเฮ้ยอันนี้นะของเธออันนี้เออ
นี่ก็คือการพูดคุยกันนะครับของคุณยายอุ่นนะครับ แล้วก็แม่ๆนะครับ ที่วันนี้ได้มาตุ้มโฮมนะครับ อยู่ที่บ้านกกอกนะครับ
ลุงพลล่ะ
มาหาลุงพลนะฮะครับผม
ผู้หอตัวแหกก็ฮอดบ่ได้คบกันดอก
ครับ
ขึ้นมาไปไฮโลดเนี่ย
เออขึ้น
ขึ้นมาไปไฮเต้เสา
ขึ้นมากับไปนะ
ขยันเท่าไหร่
เออ
ขนาด70กว่าแล้วนะคะ
ยายเว่ค่ะว่าเว่ไปเว่มาแม่น
มันก็เพราะความขยันนี่แหละมันถึงเป็นบ้านเป็นเมือง <laughs> คือว่านี่ลูกหลานสบายก็เพราะบรรพบุรุษเฮ็ดไว้ให้นะเนาะ
ขยันขยันพัดบ่ได้สั่งได้ขยันใช่ปะใช้โถกเลยอย่าไหน
ถ้าบ่ขยันสิมีให้มีนามีสวนบ่เนาะเดะเนาะเออครับผมโพะเบะเฮ็ดไว้ให้สบายแล้วลูกหลานเบิ่งเอา
อันไปลกยาของมันนิดแน่
เออ
มันโอ้ละมือนี่ก็ได้
เออ
จ้า
บ่าวต่อยธุระเยอะ
ที่ให้ที่นา
เดี๋ยวได้2 ปีแล้ว
แม่นบ่
ยายหลัง
ยายอุ่นมีที่ให้ที่นาหลายบ่เฮ็ดนาเฮ็ดให้
หน้าก็มีหลายละบาง ปันให้ลูกให้เต้าหมดแล้วได้
ให้ลูกให้เต้าเฮ็ดหมดแล้ว
ได้อยู่ได้กินหั่นล่ะ ลูกเต้าเพิ่น ลูกเต้าก็เขาก็เอ็ดชั่วโคเขา ยายก็เอ็ดชั่วปะยายล่ะ
เขาบ่ได้เฮ็ดเลี้ยงยายบ่ซะ
ยายอุ่นยังทำนาอยู่
โอ้ย
บ่ได้
แบ่งให้แล้วก็เอามาส่งยายหน่อยแม่เนาะ
เขามีส่งเด้อ เขา
อย่าให้ยายเฮ็ดหลายเนาะ
เขาแฮ่งมากินนำยายเขา
ยายก็เอ็ดกินก็ยายล่ะ ลูกก็เอ็ดกินก็ลูกล่ะ
บ่
จ้า มันอย่างนี้
จ้างเขาไปดำอันเขาโยดเขาเนาะ
เออ
จักยาวจำเลยแล้ว
ได้เลี้ยงลูกอันลูกเขาผ่านนั่นเด้
<laughs>
เออ
ถ้านาเหลือก็บอกเด้อ ให้ยูทูบเบอร์ไปเฮ็ดดำกินเอาอันนี้
โอ้ย แล้วยังอันย่างดำแล้วมาเอิ้น
นึกว่า อดิศรจะอาสาไปดำนาช่วยยาย
ฮะ
สอนไม่ยาก สมัยก่อนนะ ชอบตรงไหนทำเลย
อ๋อ ชอบตรงไหนทำมาเลยบ่
แต่ก่อน
แต่ก่อน แต่ก่อน
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้
ต้องทำตามที่เฉพาะเขาเอาให้ทำเทนะ
เออ เขาสำรวจไปหมดแล้ว
ใช่ เพราะว่าเขาแบ่งเขตให้เราแล้ว
อ๋อ ค่ะ เราก็ทำ
เฉพาะที่เขาแบ่งให้
นะครับ นี่ก็บรรยากาศนะฮะ
ทนายกลับแล้ว
ครับ พี่ทนายครับ ก็ทนายสมเกียรตินะครับ ก็เดินทางมาผูกข้อต่อแขนมื้อนี้นะครับ
เบ๊ะอุ่น เบ๊ะเว เบ๊ะสวานนะคะ นี่เนาะสามยายสามสาว
นี่นะ
สไตล์สามสาว สามสไตล์นะคะ สีผมก็ไฮไลท์ด้วยค่ะ เป็นสีธรรมชาติ
แม่นไผอายุยืนกว่ากันฮะ เอ้ย ไผอายุหลายกว่ากันวะพี่
ยายสวนข้างหลัง
ยายสวน ยายอายุเท่าไหร่
80
81
81 โอ้ เลขสวยเนาะ โอ้ 81 นะครับ
817272
แม่นบ่ครับ ครบหกตัวเลยนะ
แม่น
8172
แม่นเลยเนาะ หกตัวเลยแม่นบ่
โอ้
เพราะว่ายายสวนอายุ 81 อันนี้ก็
81
72 72
เออ 817272 ครับ ครบเลยครับ หกตัว เลข
เลขสวยเลขงามมากนะคะ FC วันนี้
นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ 817272 นะครับ
แล้วยายเวจะเข้าเลยบอก อ้าว
นะฮะ
ถ้ายายเวจะเข้าก็
ก็คุยกับยายอุ่นนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นความรู้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง adisorn sakonnakhon และช่องนุกกี้คาวาอิด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ